พอไหมเงิน
โอ้โหตั้งแต่เมื่อวาน
เอา สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมผู้กองมอสนะครับแล้วก็
สวัสดีครับผม อึ่งแสบ
โอ้โห
ก็วันนี้จะมาขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ก็ถือว่าดีใจนะครับที่ FC นะครับเข้ามาติดตามตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
100,000
ผู้ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนมากๆเลยนะครับที่ ให้ความสนับสนุนผู้กองมอสแล้วก็อึ่งแสบนะครับโอ้โหช่วงนี้ก็ลุยงานหนักนะครับ <laughs> ก็คลิปก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ งานต้องเอางานก่อนนะครับงานหลักเดี๋ยวไม่มีเงินมาถ่ายคลิป ให้ FC ดูนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ FC ให้ความสนับสนุนนะครับของสำหรับเพจกินดีหนีเที่ยวนะครับแล้วก็ YouTube Facebook TikTok นะครับ ผมกับอึ่งแสบก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจมากๆนะครับผมที่ให้ความสนับสนุนแล้วก็แฟนเพจ ที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับที่ไม่ทอดทิ้งผู้กองหมอกับอึ่งแสบนะครับทางกินดีหนีเที่ยวนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคำติชมนะครับคอมเมนต์ผมกับอึ่งแสบอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ บางทีจะเด้งมาทีหลังผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับแต่อันไหนที่ตอบได้ผมจะไล่ตอบให้หมดนะครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่าใช่พวกเราตอบกันเองหรือเปล่าใครเป็นคนตอบเพื่อน
ตอบเองตอบเองตอบเองครับ
นี่ครับฝีมือครับแอดมินตัวหลักเลยครับตัวเนี้ย
บอกไว้เลยนะมันจะมาโกงมากวนนะมันจะมาม่วง
ก็ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณ FC มากๆครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะตอนนี้งานหลักก็เยอะนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาทำงานก่อนสักพักนะครับ แต่ไม่ไปไหนแน่นอนครับยินดีหนีเที่ยวอยู่กับ FC แน่นอนนะครับ เอ้ยผมจะเอาไปแจก FC อ่ะ
เฮ้อกลัวมาดูเฉย
โอ้ยส้นตีนเนี่ยเอาไปเก็บเอาไปเก็บมึงจะเอามาทำอะไรเนี่ย มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมผู้กองมอสแล้วก็อึ่งแสบนะครับฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมกับอึ่งแสบก็เป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤต โควิด โอ้โหมึงก็เดินวนเลยไอ้อึ่งโอ้ มึงยอมมาเล่นนะ
เล่นไม่เป็น
แล้วมึงจะถือทำท่านตีนอะไรเนี่ย โอ้เอาไว้ดิ
ฮะหิวมาม่าเหรอ
ยังไงผมก็ขอ FC ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ยังไงก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็อึ่งแสบ ก็คงต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเพราะว่าได้เวลาแล้ว ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนเลยนะครับที่กดไลค์
วอหนึ่งวอหนึ่งวอหนึ่ง
กดแชร์ สำหรับยอดติดตาม
วอหนึ่งเรียกว่าสามวอหนึ่งเรียกว่าสาม
100,000ผู้ติดตามนะครับ
ฮะลูกค้ามาโอเคโอเควอโอเคครับ
ครับผมวันนี้ ผมก็อึ่งแสบขอลาไปก่อนนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืม
อ่าถั่วงอกถั่วงอกฮัลโหลฮัลโหล
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อืม
ติดตามช่อง YouTube
ไม่รักเธอ
Facebook TikTok กินดีหนีเที่ยววันนี้ผมก็อึ่งแสบขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
จับ ไม่ไหวแล้วแม่คุณนายนะ
หน้าเวทีนี่ว่าหัวแตกเนี่ยมึงเนี่ย
คำเช้าไม่เคยได้พัก แค่ชักไปกันใหญ่
เหรอ
หน้าแม่เป็นชัย ไม่เคยถูกใจเธอสักวัน ใช้พี่ให้คอยหุงข้าวเดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้านถูเสร็จให้ล้างจานเดี๋ยววานให้ล้างส้วมล้างเสร็จให้เช็ดร้อนเช็ดหมอนให้ซักผ้า ซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าพี่ตอแต่